สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะจากดีพนรัตน์ 1999 ครับ นะฮะวันนี้อยู่กับ Honda City ปี 2009 นะครับผม แล้วก็เป็นสีดำ ได้แม็กมา 1 ชุด แม็กเนี่ยกับช่วงล่างเขาเซ็ตมาแล้วเจ้าของเก่าเซ็ตมาเรียบร้อย นะครับ ขับดี ขับสนุกนะถึงแม้ว่ารถจะเปลี่ยนล้อไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรา พามาดูนี่เลย ไฟหน้ากันเลยนะครับ ไฟหน้าไม่มีแตกร้าวอาจจะมีที่เคลือบเริ่มลอกนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็กระจังหน้าอยู่ครบ ไฟสปอตไลท์ไม่มีแตกหัก ไฟสปอตไลท์ด้านนี้ก็เหมือนกันใส่กิ้ง ไม่มีทะลุไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงไปนอนตายข้างใน แล้วก็ไฟด้านนี้เหมือนกัน ไฟด้านนี้ก็สวย แต่ว่าที่เคลือบเริ่มลอกแล้วนะ ที่เคลือบเริ่มลอกแล้ว แต่ไม่มีอะไรตายอยู่ข้างใน โอเค นี่คือล้อแม็ก เข้ากับรถมาก ออกสีเงาเงาดำดำเงาเงาหน่อยนะ เขาจะไม่ได้ดำสว่างแบบโครเมียม เขาจะมีความดำเงา นะครับ โอเค body สวย body สวยประตูเนี่ยโครเมียมเนี่ยลูกค้าไปติดมาเองนะ ลูกค้าไปติดมาเองคือไอวินนะครับ
ก็คือ
เพื่อนผมเองนะคะเรียนด้วยกันนะครับ มันก็ใช้รถรักษาอยู่นะ คนนี้รักรถอยู่นะ สวยหมด มาดูไฟท้ายกัน ไฟท้ายไม่มีแตกหัก โลโก้อยู่ครบ ไฟท้ายด้านนี้ก็เหมือนกันไม่มีแตกหัก ภายในเนี่ย เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้า เป็นเบาะผ้าธรรมดาแต่ว่าไม่มีขาดแล้วก็ ไม่มีล้มปีกข้างๆเนี่ยไม่มีล้มปกติ รถคนขับเนี่ยปีกจะล้มกันเยอะแต่ด้านนี้ไม่มีล้ม แล้วก็พลาสติกอะไรต่างๆ ตรงนี้ยังอยู่ครบ แผงประตูต่างๆ สวยหมดเลยหนังเนี่ยหนังผ้าเนี่ยสวยมากไม่มีขาด อาจจะมีเปื้อนนิดๆหน่อยๆจากการใช้งานปุ่มกระจกไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้หมดอะไรเนี่ยสวยเลยสวยตรงหนังตรงพลาสติกอะไรไม่มีแตกหัก
หมดไม่มี
จะมีโลโก้ Honda ที่เริ่มลอกแล้ว เกิดจากอายุของเขา แล้วก็ช่องแอร์ต่างๆเนี่ยช่องแอร์ไม่ทะลุ เรือนไมล์สวย ช่องแอร์ตรงนี้ไม่ทะลุไม่แตกหัก ลามไปถึงตรงนู้นก็ไม่แตกหัก คอนโซลหน้านี่สวยงามมาก ที่ปรับแอร์ต่างๆอะไรเนี่ยดี นะครับ ไม่มีแตกหัก ไม่มีข้างในแบบว่าหวาน ไม่มีข้างในแบบว่าแตกหักรูดไม่ได้เป็น step นะ ไม่มีที่เขี่ยบุหรี่เนี่ยหายไป เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ย มันเอาอันนี้มาแทนที่ใช่ที่เขี่ยบุหรี่มาแทน หัวเกียร์อะไรสวย แล้วตรงเนี้ย พลาสติกตัวเนี้ยไม่มีแตกหัก ไม่มีแบบนี้ด้วยป๋อไม่มีแบบร่องรอยที่แบบว่าจะเห็นเนื้อดำอ่ะเห็นเนื้อดำเกิดจากสีถลอกอันนี้ไม่มี
เหมือนได้ไปก็เหมือนออก
ใช่เหมือนออกจากศูนย์ใหม่ แล้วก็เนี่ย เบรกมือก็ดูแบบว่าดูไม่เห็นร่องรอยการใช้งานแบบเนี้ย นะครับพลาสติกอะไรตรงเนี้ยตรงที่วางแก้วอะไรต่างๆเนี่ยสวย สวยเลยคุณต้องทุ่มเวลาในการดูรถหน่อยนะถ้าใคร อยากได้รถจริงๆนี่นะอันนี้ก็ ไม่มีฉีกขาดเลยตรงนี้กระจกข้างในนี่ใสแทบจะไม่มีรอยนิ้วมือเลยมีแค่ฝุ่นนิดๆหน่อยๆ ปิดได้ปกติ ด้านนี้ไม่มีกระจกไม่มีขาด ปกติ มือจับยังอยู่ด้านนี้ไม่มีมือจับ ด้านหลังมีมือจับ
มีทั้งหมด3 มุม
ใช่ไฟใช้ได้ ไฟใช้ได้หมดเลยน้อง ลิ้นชักใช้ได้ปกตินะแผงประตูด้านนี้สวยจัดสวยจ๋าเลย ตรงเนี้ยไม่มีขาดเลย ปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบมือจับประตูไม่มีแตกหัก รอยขีดข่วนรอยเหมือนคัตเตอร์ไม่มีเลยไม่มีสักนิดเดียวรักษารถมากไอวินมึงรักษารถมากดีเพื่อน แล้วก็ ลำโพงไม่มีทะลุแต่มี ฝุ่นมีอะไรเข้าไปนิดหน่อยนะเดี๋ยวเราจะจัดการเก็บงานให้ นะครับ แล้วก็มาดูเบาะกัน เบาะนี่ไม่มีขาดนะเบาะไม่มีขาดเลย เบาะผ้าไม่มีขาด ก็คือเพื่อนผมเนี่ย มันใช้รถนั่งกับแฟน2คนเท่านั้น ข้างหลังเนี่ยอาจจะมีเพื่อนไปบ้างไปกินเหล้ากันในสมัยก่อนโควิดนะ แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วมันใช้รถกันแค่2คน ข้างหลังก็ถือว่ารักษาดีนะเพื่อนมึงดูแลรถดีมาก โอเคไปกันต่อดีมาก สะอาดสะอาด แล้วก็นี่ครับ ยางอะไรยังอยู่ครบตรงนี้เป็นอุปกรณ์ต่างๆยังอยู่ครบนะอยู่ตรงนี้ แผงประตูด้านนี้ก็ดีครับสวยเลย ตรงนี้ไม่มีขาดไม่เคยถูกถลกออกมาแล้วติดกาวไม่มี หนังไม่เคยโดนถลกนะฮะ ปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบ ประตูอยู่ครบ แผงสวยมาก ลำโพงด้านนี้สวยเลยฝุ่นไม่มีเข้าไป เบาะไม่มีขาดเลยด้านนี้สำหรับคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 257,000 บาทเท่านั้นนะครับ 257,000 บาทนะ โอเคเรามาดูกันต่อแผงประตูด้านนี้ก็เหมือนกันสวยเหมือนกันไม่มีกระชากหลุดออกมานะแล้วก็กระจกไฟฟ้าอยู่ครบลำโพงไม่มีทะลุ ตรงนี้ก็สวยยกเว้นตรงนี้จะมีรอยขีดข่วนนะ ตรงนี้นิดหน่อยมีรอยขีดข่วนนิดหน่อย ก็คือ คอนโซลสวย แล้วก็พลาสติกตรงด้านล่างตรงเนี้ย สวย อาจจะมีรอยขีดข่วนตรงนี้แต่ว่านอกนั้นไม่มีแตกหักไม่มีรอยขีดข่วน แล้วก็เบาะผ้าไม่มีขาดเลยแต่ด้านนี้อาจจะดูดำๆนิดหน่อย ดำๆนิดหน่อยแล้วก็ตรงนี้ไม่มีแตกหักแต่มีรอยเปื้อนนิดหน่อยแล้วก็มีรอยขนแมวตรงคำว่าซิตี้นะครับแต่ว่าไม่มีแตกหักเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ครับก็นี่คือเครื่อง Honda นะครับ เป็นเครื่อง iVTEC นะ อันนี้เป็นเครื่อง 1,500 เบนซินนะครับ เป็น iVTEC ห้องเครื่องสวยมากนะครับ มีลงน้ำยามาบ้าง มีลงน้ำยามานิดหน่อยจับไปแล้วลื่นๆนะ แต่ต่อให้เช็ดออกไปก็ไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็ยังดำอย่างนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันดำเมี่ยม ตรงนี้ไม่ได้ลงน้ำยา ไม่ได้ลง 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 ราคาอยู่ที่ 257,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายจนกว่าคุณจะโอนรถให้ที่อื่นหรือให้คนอื่นไปนะ แล้วก็คันนี้เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ 4,957 บาทนะฮะ 60 งวด 48 งวด 72 งวด ได้หมด 84 งวด ถ้าอยากได้ต้องมาคุยกันก่อน ต้องเช็คเครดิตกันก่อนนะว่าใครได้บ้างไม่ได้บ้างนะ มาดูรถได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ ติดปั๊ม PT Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์ เบอร์พี่พันธ์ 0815198985 พี่พันธ์นะครับ 0815198985 เบอร์คุณอมรรัตน์ 0813142568 นะครับ ก็ใครมีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์โทรหาคุณอมรรัตน์ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะใครที่เพิ่งหัดขับรถเนี่ยมาเอารุ่นนี้ไปใช้คุ้มมาก คุณได้แม็กใหม่ด้วยชุดหนึ่งนะ ใครเพิ่งฝึกขับก็มาเอาไปขับง่าย รถไม่ใหญ่มาก เป็นรถเข้าเมืองได้ด้วย ออกต่างจังหวัดก็ได้นะ เพื่อนผมกลับลพบุรีมาแล้วสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นรถประหยัดน้ำมัน ใครที่เป็นสายประหยัดเนี่ย คุณมาเอาไปเลยนะฮะสำหรับคันนี้ ส่วนใครมีรถเก่าที่บ้าน อยากจะเอามาแลกให้ลูกเนี่ย ผมยินดีเลยนะ เพราะผมมีเคสหลายเคสที่เอารถที่ไม่ได้ใช้รถตัวเองอะมาแลกให้ลูกเพื่อให้ลูกได้ไปมหาลัย หรือให้ลูกเนี่ยเดินทางไปที่ที่ไปเที่ยวไปอะไรของเขา หรือว่าไปทำกิจกรรมไปทำงานอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็มีรถเก่าก็เอามาแลกกันนะ ส่วนใครที่บอกว่าเฮ้ยผมจะซื้อไปจอดเฉยๆไป spare ไว้นะครับ แต่ถ้าคุณมีรถประจำอยู่แล้วอะรถ spare ไว้ในยุคนี้ก็คือรถคันที่ 3 ของบ้านเนี่ย ผมคงไม่แนะนำเพราะมันเป็นอะไรที่โคตรเปลืองเลยสำหรับยุคนี้นะ ก็คือคุณเก็บเงินไว้เถอะนะครับ ถ้าคุณจะ spare ไว้ยุคนี้ไม่เหมาะกับการ spare คันที่ 3 มี 2 คันนี้แม่งก็เปลืองชิบหายแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ววันนี้ใครอยากได้ก็มาเอานะ ขายของออนไลน์อะไรเงี้ยมาได้หมด จะซื้อแล้วขนของไปขายตามตลาดนัด หรือว่าไปส่งของอะไรก็แล้วแต่คุณจะเอาไปใช้แล้วกัน วันนี้เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ